สำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่สนใจเติมเกมนะครับ Strike ORPG หรือเกมอื่นอีกมากมายนะครับวันนี้ขอเสนอเพจนะครับ Elastic Shop นะครับเป็นผู้ให้บริการเติมเกม มีผู้ใช้งานมากกว่า 10,000 ID แล้วนะครับทุกคนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลย มีแอดมินนะครับคอย support อยู่เบื้องหลังนะครับก่อนเติมสามารถสอบถามแอดมินได้ก่อนนะครับว่าจะเติมจำนวนยอดเท่าไหร่นะครับตรงนี้มีบริการให้นะครับที่สำคัญนะครับเติมถูกกว่าระบบเกมอย่างแน่นอนนะครับคนไหนที่สนใจเติมเกมนะครับอย่าลืม Elastic Shop นะครับ
โอเคก่อนอื่นเลยก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ก็พบกับมหาเทพอาร์เมอร์นะครับวันนี้อยู่กับเกมนะครับ MU นะครับวันนี้ก็เป็น Mu Blue นะครับซีซั่น20นะครับ วันนี้ก็คนไหนที่ยังหา skill ไม่ได้นะครับคลิปนี้พี่มีคำตอบนะว่าไอ้ skill พวกเนี้ยมันหาได้จากที่ไหนครับ เดี๋ยวพี่จะมาบอกกันนะครับก่อนอื่นเลยอ่ะนะครับตอนที่เรายังไม่ได้ skill อ่ะนะครับพี่ขออนุญาตเซตแบบนี้ก่อนนะครับ คือก่อนอื่นเลยอ่ะตอนที่พี่ยังไม่ได้ skill นะคือพี่มีแค่ skill เนี่ยนะครับ เนี่ย skill นี้ skill เดียวเลยนะครับตอนที่พี่เล่นมานะครับเพิ่งได้ skill นะครับแล้วก็เลยมาทำคลิปบอก เวลาเราโจมตี skill เนี่ยนะครับมันจะใช้คลิกขวาใช่ไหมเนี่ยมันจะเป็น skill แบบเนี้ยนะครับ ซึ่งเวลาเราฟาร์มหรือว่าเราทำ quest ต่างๆมันช้ามากครับเนี่ยเห็นไหม แล้วก็ นะครับเราจะเป็นที่จะต้องไปหา skill ที่มันดีกว่านี้นะครับ ไปหา skill ที่มันดีกว่านี้ซึ่งถ้าเราใช้ skill ที่ดีกว่านะครับซึ่งเป็น skill 2ตัวนี้นะครับ มันเป็น skill พื้นฐานนะครับพี่ก็ขอเซตก่อนนะครับปุ๊บอันนี้เป็น5นะครับมันก็จะดีตรงที่ว่าเราสามารถนี่นะครับมียาแล้วก็สำคัญเลยพวก skill ฟาร์มพวกนี้นะครับมันสามารถฟาร์มมอนเป็นกลุ่มๆได้อันนี้คือเข้าใจว่าเพื่อนๆรู้กันอยู่แล้วนะครับพวกเนี้ยแต่ที่สำคัญคือมันหาจากที่ไหนนะครับ การหาจากที่ไหนตรงเนี้ยก็คือการตีบอสพวกเนี้ยแหละครับก็คือเนี่ย auto นะครับกด auto ไปเลย ตรงเนี้ยมันคือการฟาร์มบอสกองครับ แล้วก็การทำ quest พวกเนี้ยนะครับเนี่ยมันให้กดล่าต่างๆมันก็จะมีสมุดตกมาให้นะครับซึ่งเนี่ยตรงสายหรือไม่ตรงสายกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่มัน drop มาให้นะครับ จะเป็นของเอลของวีของซัมของ Dark Lord หมัดหอกอะไรต่างๆนะครับซึ่งแล้วแต่เลยว่าจะตกตรงสายที่เราเล่นไหมนะครับแต่ สมุดที่ตกเยอะที่สุดก็คือของ Wizard นะครับ สาย Wizard ตกเยอะมากนะครับหาของง่ายมากนะครับแต่ถ้าเป็น Knight จะหาของยากหน่อยซึ่ง skill แม่ใช้ไม่เยอะเลยนะครับแต่ drop ยากมากนะครับ มันยากตรงที่ว่า skill แม่ใช้ไม่เยอะนั่นแหละนะครับไอ้พวกที่ใช้ skill เยอะโอกาสที่จะ drop สายมันเยอะนะครับ ตรงนี้ก็ ตั้งเป็น auto ได้นะครับมันก็จะ auto ให้เรา เนี่ยมันจะเดินตีให้เราเลยนะครับตั้งเป็น auto ซึ่งการตั้งเป็น auto อย่าลืมว่าตั้งเป็น skill พวกนี้ด้วยนะครับมันจะมี skill แบบพิเศษด้วยไม่งั้นมันจะไปใช้ skill ให้เราครับเนี่ยเห็นไหม skill ตรงเนี้ยนะครับเราปรับเป็น skill 2ครับตอนแรกมันเป็น skill 1มันจะกดใช้การใช้ skill นะครับแทงนะครับแต่ถ้าเราตั้งเป็นพื้นฐานแบบเนี้ย skill ที่2นะครับแล้วก็ buff auto ใช้เป็น skill ตัวนี้นะครับ มันจะทำการโจมตีแบบพื้นฐานให้เราอันนี้ตั้งเป็นพื้นฐานเลยนะครับ นี่คือ skill พื้นฐานนะครับคลิกขวาก็ได้เอานี่เป็น skill พื้นฐานเลย มันจะใช้ skill เนี่ยเป็น skill หลักนะครับนี่นะครับแล้วพี่จะกด auto ลองดูมันใช้ skill นะ เดินออกมาก่อนเนี่ยมันจะ buff อันนี้เลยทุกคนเนี่ยเห็นปะ มันจะจ่าย skill buff auto นะครับ buff บทมัน auto เองเลยแล้วก็ กดล่าบอสเลย ลองดูว่าจะใช้ skill เหมือนที่พี่บอกไหมนะครับ ไปเลย แล้วก็การตั้งแบบนี้นะครับก็กดเข้าไปที่ตั้งค่าที่พี่บอกคนไหนที่ดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปนะครับรีกลับไปดูนะครับ เวลามาเจอมอนหรือว่าเลือดมันลดนะครับหรือว่า buff หมดเนี่ยมันจะทำการเบ่งยาเบ่งเลือดนะครับ แล้วก็ มันจะทำการ auto skill 2ให้เห็นปะนะครับมันใช้ skill ควงให้นะครับ ก่อนหน้านี้มันจะเป็นการแทงแล้วซึ่งการแทงมันจะโดนมอนแค่ 1-3 ตัวนะครับตรงหน้าแต่การควงคือรอบทิศเราอ่ะจะโดนหมดเลยนะครับ ยังไงมันก็ฟาร์มได้เร็วกว่านะครับ EP มันพุ่งกว่าอยู่แล้วนะครับได้ทั้ง damage นะครับหมู่ได้ทั้ง EP ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับและ skill นี้ก็แรงกว่า skill แทงอันหนึ่งด้วยนะครับ เป็น skill ฟาร์มชั้นดีเลยนะครับยิ่ง AGI เยอะเท่าไหร่นะครับมันจะนะครับทำการโจมตีนะครับในการ สร้าง damage นะครับอย่างต่อเนื่องได้มากขึ้นเพราะ skill ควงเป็น skill ที่เร็วมากนะครับแล้วก็ skill แทงเนี่ยเป็น skill ที่ หนักกว่า skill ควงอีกนะคือมันแรงกว่าแหละนะครับแต่ว่าอัตราการที่การติดของ damage จะน้อยกว่า skill ควงครับควงคือมันจะเลือดคือมันลดถี่มากทุกคนนะครับแต่ถ้าเป็นแทงจะแรงกว่าแต่เลือดมันจะลดช้ากว่า ตามประสบการณ์ที่เราเล่นมาเนาะไม่ว่าจะเป็นมิวสยามมิวออนไลน์บาบาที่เราเล่นมานะคล้ายๆกันหมดกันแหละทุกคนนะมิว PC นะ ก็ประมาณนี้ไปเดี๋ยวเราพาไปดูร้านขายของกันบ้างนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการขายก็คือไปหาที่เมืองไหนเลยทุกคนนะครับ ก่อนอื่นเลยอ่ะมันจะมีอยู่จุดนี้นะครับจุดนี้เลยเดี๋ยวพี่พาไป เข้ามาเลยนะครับ ก็จะเป็นนะครับช่างตีดาบนะครับคุณลุงตรงนี้เลยกดเข้าไป ลองดูก็จะมี skill ตัวนี้มาให้เรานะครับหนึ่ง skill ก็คือ skill ควงแทงนั่นแหละนะครับเป็น skill พื้นฐานมาให้ หน้า2หน้า3มีอะไรมี skill เดียวมาให้เรานะครับให้ควงแทง หมดแล้วนะครับมีอีกไหมไปดู คนนี้ขายอะไร ไม่มีอะไรนะครับไป คุณลุงคนนี้ขายอะไร ขายชุดอย่างเดียวกระดาษไปหมดละ คนนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรหรอกเป็นสายของพวกนักเวทมากกว่า ต่อมาคนนี้ครับที่จะขายสมุดให้เรานะครับ ก็คือคนนี้นะครับ ที่ยืนอยู่หน้าประตูนี้เลย กดคลิกเข้าไปดูนะครับคนนี้ก็คือขายสมุดนะครับ มากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายอาชีพใดๆทั้งหมดนะครับ อยู่ในหน้านี้นะครับ แต่ส่วน skill ที่เป็น quest อย่าง skill น้ำแข็งนะครับของ Knight นะครับ มันไม่มีนะครับ มันต้องไปทำ quest เอานะครับ อันนั้นจะได้ skill slow น้ำแข็งมานะครับ หลักๆเลยก็เปิดหน้า2ครับ ถ้ายังไม่เจอหน้าแรกมีอะไรลองดูดิ อันนี้ไม่ใช่ครับเป็นสายปืน พวกนี้นะครับเห็นไหมเห็น Knight ไหมDark Knight นะครับ อันนี้ก็คือ Dark Knight แล้วก็เจอแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น skill นะครับในส่วนของ skill ควงนะครับ skill แทงนะครับ skill เบ่งยานะครับ แล้วก็มีพวก skill จิ้มต่างๆนะเนี่ยเห็นไหม skill เยอะแยะเลย ซึ่งผมกดมาหมดแล้วนะครับ ในหน้านี้นะครับ แล้วหน้าถัดไปก็คือเป็นของพวกหลอดพวกสายอื่นแล้วนะครับ พวกนี้ก็ไม่ใช่เป็นของเอลละนะครับ หน้า5ก็ไม่มีละ คือผมซื้อมาหมดแล้วนะครับ อันไหนที่ผมใช้ได้ผมคลิกขวาไปนะครับ ในการใช้ซื้อมาติดตั้งกดคลิกขวาคลิกขวาครับ อันไหนใช้ได้นะคลิกขวาไปเลย อันนี้คือผมขาด strength นะครับ 1,000 นะครับ คือเยอะเลยนะครับยังไม่ครบ อันนี้คือขาด strength เหมือนกัน อันนี้ขาด strength เหมือนกัน ถ้า strength อีก1,000ก็สามารถใช้ skill แทงได้นะครับ ก็เพิ่ม skill แทงมานะครับ skill อื่นๆอีกนะครับเนี่ยนะครับ มันก็มีให้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีแค่3 skill เลยเนี่ย1 2 3นะครับ เราอาจจะได้ skill โล่ skill เนี่ย skill กระทืบมานะครับ ยังไม่ได้เลยทุกคนครับ skill เนี่ยควรจะได้ ผมคิดว่า skill ที่เราจะได้มา3 skill ที่ยังไม่ได้นะมันคือ skill ตัวนี้นะครับ นี่3 skill นี้มันคือ skill นี้นะครับ เนี่ยคือ1 skill นะครับ skill ในการทำ combo นะครับ แล้วก็ skill ที่2นะครับเรามีแล้ว skill 3ในการแทง skill 4ตัวนี้นะครับกระทืบดิน skill 5เบรกยานะครับ มีแค่ skill นี้แถวเนี้ยก็เก่งแล้วนะครับสำหรับ Knight ก็ประมาณนี้ครับ ไปดูนะครับ Knight ตอนที่เราฟาร์มกันนะครับ ไปเลย ตอนนี้ก็สามารถปล่อยให้มัน auto ได้นะครับ ง่ายละอันนี้มันทำอะไรวะ ตัวนี้ ผมไม่ชอบขี้สงสัย นี่มันคืออะไร เลเวล1ลองเข้าดิ อ๋อ ต้องเป็นธาตุลมเหรอ ต้องเลือกธาตุด้วย เอาว่าคอนเทนต์อะไรเนี่ยของกู ลองดูดิมันจะพาเราไปไหนวะทุกคนนะครับ ผมก็ไม่เคยมานะตัวเนี้ย เรารู้สึกปุ๊บกดปั๊บทำไมมันค้างอยู่วะ ไปหาปาร์ตี้อะไรอ่ะ คือเน็ตเราไม่ได้กากขนาดนั้นนะทุกคน เน็ตเราแรงจัดเลยนะครับ แล้วก็คอมก็ไม่ได้กากขนาดนี้ด้วย เราเริ่มงงแล้วมันจะพาเราไปไหนวะ อะไร map request ดาเวสยินดีต้อนรับแล้วก็นิ่งไปเลย หรือมันจะไม่มีอะไรให้เราวะ มันค้างไปทุกคนนะครับ ติดอะไรปะวะ น่าจะฟาร์มไม่ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราออกไป ดูการฟาร์มใหม่ดีกว่าทุกคนนะครับ ผมว่ามันน่าจะค้างนะ ไม่น่าจะมีอะไรให้เราเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ออกเกมเข้าใหม่ แปลกจัดเลยอยู่ดีแบบมันให้กดเข้าไปแล้วก็ไปไหนไม่ได้เลยนะครับ มาเดี๋ยวขออนุญาตเข้าเกมก่อนทุกคนไป เรามาทำความเข้าใจกับ skill กันก่อนเนาะหลังจากที่เราเข้า skill กันมาแล้วนะครับอันนี้ก็ใส่รหัสไปนะครับเซิร์ฟแม่งคนโคตรเยอะเลยนะ คนเยอะมาก รหัสไม่ถูกต้องควยอะไรครับ รหัสไก่ผมนะไม่ต้องจำนะครับทุกคนนะ ถึงเอาไปผมก็ไม่สนใจหรอกนะครับ อ๋อผมเปลี่ยนภาษาไทยไว้อยู่ดีกว่า โอเค มาเอาไปก็ไม่มีอะไรรหัสไก่ เนี่ยมันทำอะไรได้วะช่างแม่งเดี๋ยวค่อยมาศึกษาทีหลังหลังจากที่พี่ ทำ skill มาแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยอ่ะเพื่อนๆที่ได้ skill มาคุณควรตั้งแบบนี้ครับ แบบนี้เลยนะครับตั้งค่าตรงนี้นะครับแล้วก็กดเข้ามาตั้งค่า skill ตรงนี้ครับเลือก skill ที่จะใช้งานพื้นฐานให้มันใช้เป็น skill แรกนะครับมันจะไม่ตีธรรมดามันจะใช้ skill ในช่องนี้ก่อนส่วน skill 3ไอ้ skill combo น่ะ มันใช้เป็น skill พื้นฐาน1 skill นะครับใน skill งัดตรงนี้ก็ได้นะครับ skill แทงหรือว่า skill ที่1ก็คือเป็น skill ปั่น skill 2ตรงนี้ skill 3เป็น skill แทงนะครับมันจะใช้ skill auto นะครับ1 2 3มันจะเป็นโบออกปุ้มปุ้มปุ้มเลยนะครับแล้วก็ buff ตรงนี้ก็ตั้งเป็นเบ่งยามันมี skill เดียวอยู่แล้วไนท์อ่ะนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วไอ้พวกเนี้ยนะครับก็ตั้งประมาณนี้ก่อนแต่ตรง combo เดี๋ยวเรามี skill ครบเมื่อไหร่แต่พี่ทำให้ดูนะครับเดี๋ยวพยายามเก็บ strength 1,000 ก่อนนะครับและหลักๆเลยได้ skill มาคุณตั้งแบบนี้นะครับ skill 2เป็นพื้นฐานแล้วกดบันทึกและหลังจากนั้นกด auto ได้ครับไป พี่ว่ามันมีคีย์ลัดคำว่า auto ตรงนี้ให้อยู่นะ ว่าการที่จะให้มัน auto มันกดตรงไหนมันมีคีย์ลัดอยู่นะแต่พี่ลืมอ่ะ มันจะมีคีย์ลัดอยู่ในการ auto แต่กดตรงหน้าจอก็ง่ายดีเหมือนกันนะปล่อยแม่ง อันนี้ระยะในการบอดพี่ตั้งกว้างไปป่าวะเอาแค่นี้พอนะครับมันเดินกว้างไปวะ อันนี้คือระยะเก็บของเอาแค่นี้ก็พอเนี่ย แม่เดินกว้างกว้างเกิน เอาแค่นี้ก็พอแล้ว บันทึกเลย ประมาณนี้นะครับในการล่านะครับ แล้วพี่ล่าโดน quest พี่ปะไป อย่าลืมล่าให้ตรง quest ด้วยนะครับตอนนี้ภารกิจเราค่อนข้างเยอะนะครับรีบเคลียร์รีบอะไรให้เสร็จก่อนนะครับ ถ้าเราทำ quest ก่อนเนี่ยเราจะได้ในส่วนของค่า up มาเยอะนะครับตรงนี้เราขาด strength เรา up strength ไปหมดเลย 1,000 ไม่ต้องสนใจอะไรแล้วนะทุกคน ราคา strength อย่างเดียวเลยแล้วเนี่ย 1,000 นะครับเยอะมาก ไป แล้วก็เดี๋ยว EP หน้านะครับมาทำ strength ครบเดี๋ยวเรามาใช้ skill combo กันนะครับเดี๋ยวลองสอนทำนะครับ แต่ลองดูก่อนว่าเราต้องผ่านในตัว จุติสักครั้งก่อนไหมครับถึงจะได้ combo เดี๋ยวลองคือตอนนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ลองหา skill มาให้ได้ครบก่อนนะครับ และลองทำ combo skill เรียงนะครับงัดนะครับแล้วก็งัดควงแทงงัดควงแทง3 skill นะครับตามที่เราเคยเล่นมาแหละนะครับมันจะเป็น combo สีฟ้าออกปุ่มปุ่มแรงจัดนะครับ ลองดูกันว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆไหมนะครับหรือว่าจะต้องทำการผ่าน quest combo ก่อนถึงจะสามารถ ใช้ skill นั้นได้ลองมาดูกันนะครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ลองดูก่อนนะครับว่ามันจะเป็นอย่างที่พี่ เข้าใจไหมนะครับ เราก็ลองมาลุ้นกันดู ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะในการจ่าย skill ต่างๆเนี่ยพอมอนเกิดมาปุ๊บมันก็เป็นแบบนี้เลยนะครับใช้ skill ตรงนี้ดีมากนะครับแล้วก็วิธีการฟาร์มก็ไม่ต้องฟาร์มมอน quest แบบนี้นะครับให้ไปฟาร์มแบบนี้นะครับเวลาฟาร์ม ถ้าใครมีเวลาว่างนะดูเลเวลนะครับที่เราจะไปได้สูงสุด ที่ไปตรงนี้ได้ เดินหามอนตรงนี้เลยช่องแรกเนี่ยกดไปเลย มันก็จะฟาร์มแบบนี้ดูเลือดเรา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 ดูดิแรงจัดเลยเห็นปะ เนี่ยถ้า damage ไม่ถึงอะต่อให้แม่งเลเวล160ก็ช่างเถอะนะครับ <laughs> บอกเลยไม่ไหวนะครับ เราไปฟาร์มสัก70ดีกว่า monster เวล70เราแม่ตีมอนแทบไม่เข้าเห็นปะขนาดเราแบบ เลเวลแบบ190แล้วนะเห็นไหม เนี่ย202เลเวล ตีมอนไม่เข้านะครับมอน100กว่า160เรา200นะเอา70ก็ได้ตรงนี้นะครับน่าจะได้อยู่ ไปควงไปเลย เอาจริงเลเวลเรามีแค่เลเวลอะนะครับแต่ว่าเรายังแบบช้าอยู่อะ ในการควงเราช้าเราไม่สามารถตีทำ damage ต่อวิได้นะครับมอนมันตายช้าแล้วมันก็ลุมตีเรา HP เราเลยเด้งไม่ทันแต่ถ้าเรากดยาเมื่อกี้ ได้นะกดยาเร่งไปก่อนนะดูดิเราควงช้าจัดเลย ยังไงมอนมันก็เกิดทันนะครับแล้วมันเคลียร์เรามันทำ damage ใส่เราแต่ถ้าเรา damage หนักๆหน่อยตีแม่งล้มไปก่อนให้มันแบบตั้งตัวไม่ทันเนี่ยยังไงเราก็ยืนได้ ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวขอทิ้งไว้เลยนะไปฟาร์มทิ้งนะครับแล้วก็ ไว้เจอกันใน EP หน้าครับเดี๋ยวพาแนะนำเกี่ยวกับการลง quest ต่างๆนะครับ แล้วก็ การลง quest จะต้องใช้อะไรบ้างเดี๋ยวพาไปดูนะครับแล้วก็เพชรมันหาได้จากที่ไหนนะครับการฆ่าบอสได้อะไรบ้างนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ก่อนนะครับพี่อาร์มก็กลับมาทำเกม MU ให้เพื่อนๆได้รับชมแล้วนะครับหลังจากที่พี่อาร์มไปลงคลิป ROV บ้างนู่นนี่นั่นบ้างนะครับก็คือลงคั่นเวลานะครับบางทีแบบพี่ไม่ว่างนะครับแล้วก็มิวที่พี่ทำก็จะเป็น Mu Blue นะครับซีซั่น20ซึ่งเป็นการเล่นมือนะครับมันจะไม่ใช้ มือถือเล่นนะครับ และที่สำคัญเลย เวลาเราไปทำงานที่ไหนนะครับ คอมอยู่บ้านนะครับ ก็ไม่มีเวลาในการเล่นแล้วนะครับ แต่ในการบอทเราสามารถบอททิ้งไว้ที่บ้านได้อะไรประมาณนั้น แต่ว่าค่าไฟก็จะประมาณหน่อยนะครับ แต่ถ้าคอมร้อนจนเกินไปเนี่ยอันตรายเราไม่อยู่บ้านนะครับ เราก็กลัวมันช็อตมันเป็นอะไรเกิดขึ้นเนาะก็อาจจะปิดปกติ แล้วก็มาเปิดใช้ตอนที่เราอยู่บ้านนะครับ หากเกิดประเด็นใด ๆ ก็จะได้แก้ปัญหาทันนะครับ ไม่ควรนะครับ เปิดคอมทิ้งไว้แล้วไม่มีใครอยู่บ้านนะครับ เวลามันช็อตเกิดกระแสไฟลัดวงจรขึ้นมาอันตรายมากๆนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ติดตามนะครับกับผมไว้ก่อนเนาะพี่อาร์มคนเดิมนะครับ แล้วก็ ไว้เจอกัน EP หน้าเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเบื่อกันไปเลยนะครับยังไงก็จะพยายามหาสาระความรู้ให้เพื่อนๆนะครับ คนไหนที่สนใจเรื่องอะไรกับมิวบูนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ ส่วนมิวเก่าก็คอมเมนต์ทักกันมาได้ครับพี่ก็พยายามตอบทีละคอมเมนต์นะครับ ถ้าพี่จำได้นะ เพราะว่ามันเก่าแล้วพี่ก็อาจจะลืมบ้างนะครับสำหรับ Ascension Classic ต่างๆนะครับ แต่ถ้าตอบได้จะตอบให้นะครับ แล้วก็มิวบูตัวนี้ก็สามารถ แต่คอมเมนต์เล่นกันได้คนไหนที่เล่นอยู่นะ แล้วก็ พี่อยู่เซิร์ฟไหนอะไรยังไงนะครับมาเจอกันได้ไหมนะครับ เรามาเล่นด้วยกันปาร์ตี้หาของหาอะไรนะครับ ก็หรือว่าจะมาแบบพี่อันนี้ก็ยินดีนะครับ บอสบุกแล้วว่าไอตัวเก่าบุกนะครับ ได้บุกมาแล้ว แต่ไม่รู้อยู่แบบไหนนะครับ ถ้าฆ่ามันก็ได้เพชรนะครับ แล้วก็ได้แหวนด้วยนะครับ ก็ดีเหมือนกันแต่ไม่รู้อยู่บทมันอยู่แบบไหนนะครับ อาจจะอยู่แบบ เมืองไนท์ไหมหรือว่าเมืองดาเวียสที่เราไปฆ่ามานะครับ ก็แล้วแต่นะครับ หายากเหมือนกัน ว่ามันจะอยู่ไหนแต่เราฟุกเจอนะครับ ก็เลยแบบสอยแม่งไปแล้ว อ่ะก็ประมาณนี้ด้วยกันนะครับทุกคนนะครับ ขออนุญาตฟาร์มทิ้งไว้ก่อนนะครับ ให้มันดันเลเวลไปสักหน่อยก่อนนะครับ ตอนนี้205แล้ว รอเก็บค่า strength ให้ครบอีก 1,000 นะครับ น่าจะมาทำ combo ให้ดู ถ้ามาทำได้ ได้ไม่ได้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ หรือว่าจะต้องจุติก่อนเวล400 ก็ค่อยว่ากันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ไว้เจอกันพี่หน้านะทุกคน บ๊ายบาย